พาไปตะลุยกินที่ตลาดสะพานปลาอ่างศิลาจังหวัดชลบุรี ในตลาดนี้นะคะ มีอาหารทะเลให้เลือกเยอะมาก สมัยก่อนนะคะ ตลาดจะเป็นทางเดินเล็กๆแคบๆ ตอนนี้เขาทำใหม่แล้ว ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็สะอาดขึ้นแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่อ่างศิลาแล้ว พอเข้ามาถึงท่าเทียบเรือประมงนะคะเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปหาที่จอด จากนั้นก็เดินเข้ามาที่ตลาดได้เลย บรรยากาศภายในตลาดนะคะ ก็จะมีร้านซีฟู้ดเต็มไปหมดเลยค่ะ มีของทะเลทั้งแบบเป็นแบบสดแบบพร้อมทาน แล้วก็พวกขนมต่างๆนะคะ มีครบเลยค่ะ ร้านแรกที่เรามาจัดนะคะ เป็นร้านปลาหมึกชุบแป้งทอด เขาจะเอาลงไปชุบทั้งตัวแบบนี้เลยค่ะ ส่วนร้านถัดไปนะคะ เป็นร้านไข่หมึก เขาจะเอาไข่หมึกนะคะ มาสับเป็นชิ้นเล็ก จากนั้นก็ห่อใบตอง แล้วก็นำไปย่างไฟ เราก็ราดน้ำจิ้มให้เราแบบฉ่ำๆแบบนี้เลย ไข่หมึกของที่นี่นะคะ เนื้อจะนุ่มเด้งมีรสชาติหวานนิดๆ ส่วนทางนี้นะคะ จะเป็นกุ้งขาว แพรจะให้ร้านเขาเอาไปนึ่งให้ก่อนนะคะ เขาก็จะให้บัตรคิวเรามาแบบนี้ ในระหว่างที่รอกุ้งนะคะ เราก็เดินมาดูน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน สีแดงจะเป็นเผ็ดหวาน สีเขียวจะเป็นเผ็ดเปรี้ยว แพรจะชอบทานแบบสีแดงมากกว่าค่ะ แล้วก็จัดจานชามช้อนส้อมมาด้วยค่ะ อันนี้ก็คือกุ้งที่เราสั่งให้นึ่งไปนะคะ ตัวกุ้งคือเปลือกบางแกะง่ายเนื้อหวานกรอบกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือดีเลยค่ะ พวกกุ้งแม่น้ำในตลาดก็มีนะคะ ถัดมาเป็นร้านขายแจงรอน ของที่นี่นะคะจะเป็นแจงรอนที่ทำจากเนื้อปลาอินทรีแล้วตอนนี้พี่เขากำลังปั้นใส่ไม้กันอยู่นะคะ จากนั้นเขาก็จะเอาไปย่าง ในตลาดมีร้านแจงรอนหลายร้านนะคะ รสชาติไม่เหมือนกันสักร้านเลย ส่วนทางนี้นะคะ เป็นร้านแมงกะพรุนเสียบไม้ย่างน้ำมันงา เขาก็จะเอาไปย่างทานน้ำมันงาหอมๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มให้เราสองอย่าง น้ำจิ้มจะรสชาติเผ็ดๆหน่อยนะคะ ส่วนตัวแมงกะพรุนก็จะกรอบๆอร่อยดีค่ะ และในตลาดนะคะ มีร้านปูเยอะมาก มีทั้งปูม้าปูทะเล ปูไข่ปูเนื้อแบบเป็นแบบตายคือมีครบเลยนะคะ แต่สำหรับคนไม่ชอบแกะปูกินเองอย่างเรานะคะ ก็จะจัดเป็นปูม้าแกะมาทาน ปูม้าโดยรวมนะคะ เนื้อก็คือสดหวานดีแล้วก็ไม่แห้งค่ะ ใช้ได้เลย แต่ถ้าใครชอบพวกปูดองนะคะ ปูม้าดอง ปูไข่ดอง ปูทะเลดองก็มีค่ะ ถัดมานะคะ เป็นร้านหอยนางรม วันนี้นะคะ แพรจัดเป็นหอยนางรมตัวใหญ่สุดมาให้พี่สาวลองทานดู พี่สาวบอกว่าเกือบจะสำลักหอยตายนะคะ ตัวใหญ่ครับปากมาก ส่วนหอยนางรมอ่างศิลาก็มีนะคะ แบบใส่เป็นถุงๆแบบนี้ก็มี แต่ถ้าใครอยากทานยำหอยนางรมนะคะ ที่ตลาดนี้ก็มีนะ แต่ว่าต้องถามก่อนเพราะว่าบางร้านนะเขาจะไม่ได้รับยำให้ค่ะ พอยำเสร็จนะคะ เราก็ใส่กระถินแล้วก็โรยหอมเจียวลงไปจุกๆแบบนี้ แค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะ น้ำยำร้านนี้คือเด็ดมากเป็นเจ้าเดียวกับที่ทำแมงกะพรุนย่างนะคะ หลังจากที่จัดปูกุ้งหอยไปแล้วนะคะ เรามาดูปลากระพงกันบ้าง ขนาดของปลานะคะ ก็ถือว่าตัวไม่เล็กเลย สามารถสั่งให้เขาทอดได้เลยนะคะ วันนี้แค่จัดแบบทอดมากินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ปลากระพงกรอบนอกนุ่มในอร่อยเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นร้านห่อหมกปลาอินทรีจะอยู่ใกล้ๆกับทางเข้าเลยค่ะ วันนี้แพรจัดมา2ห่อ ห่อหมกถือว่ารสชาติเข้มข้นดีเลยนะคะ ตอนตักเจอเนื้อปลาด้วยค่ะ ถัดมานะคะ เป็นร้านหอยจ้อปูยักษ์แนะนำให้สั่งมาแล้วนะคะ ราดน้ำจิ้มบ๊วยลงไปแล้วก็กินตอนที่ยังร้อนๆเลย หอยจ้อลูกใหญ่มากนะคะ เต็มปากเต็มคำสุดๆ หลังจากที่จัดคาวไปหลายอย่างแล้วนะคะ เรามาจัดของหวานกันบ้าง ร้านแรกนะคะ เป็นร้านขนมจาก หน้าร้านเขาย่างกันใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ ขนมจากจะผสมเนื้อมะพร้าวด้วย ยิ่งกินตอนร้อนๆนะ อร่อยเหนียวนุ่มมะพร้าวกรุบๆส่วนทางนี้นะคะ เป็นร้านข้าวหลามจะมีทั้งข้าวหลามกระบอกแล้วก็ข้าวหลามช็อตแบบกระบอกสั้นๆ ถ้าใครเน้นทานเลยนะคะ จัดเป็นข้าวหลามช็อตก็ได้เขาจะมีช้อนมาให้ด้วยค่ะ หน้ากะทิคือหวานมันฉ่ำและตรงโซนที่จอดรถด้านนอกนะคะ เขาจะมีร้านอาหารทะเลแห้งเยอะมากๆแพรจะชอบมาจัดพวกปลาหมึกบดกลับบ้าน เวลาซื้อนะคะ เราก็จัดทีละครึ่งโลเลยทั้งแบบเผ็ดแบบบดธรรมดานะคะ เอาไปกินเล่นคือเพลินๆ และสำหรับใครที่ชอบอาหารทะเลนะคะ ผ่านมาแถวชลบุรีลองแวะมาจัดกันดูนะคะ ขายตั้งแต่7โมงเช้าถึง1ทุ่มเลยค่ะ